โอ้ยโอ้ย โอ้ยนั่นหน่อย
เฮ้ยปอเป็กออกมา ลบหลู่สิ่งที่มองไม่เห็นน่ะมันน่ากลัวนะรู้ไหม
ไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ยปอเป็กเป็นไรอ่ะ นั่นนายใช่ไหมอ่ะ เฮ้ยไม่อยู่แล้วเว้ย
เฮ้ยนั่นหน่อย เสือตัวนี้ เป็นเสือประจำโรงเรียนเรา
เฮ้ยน่ากลัวปอเป็กนายพาฉันมาทำไมเนี่ย เฮ้ยฉันกลัว
เฮ้ยกลัวอะไรเล่าดูฉันนี่เอากัดสิกัดเฮ้ยกัดสิเฮ้ยกัดสิกัดสิโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเลยโอ้ยนั่นหน่อยเจ็บโอ้ยโอ้ย โอ้ยนั่นหน่อย
เฮ้ยปอเป็กออกมา ลบหลู่สิ่งที่มองไม่เห็นน่ะมันน่ากลัวนะรู้ไหมนายทำพฤติกรรมแบบเนี้ยเดี๋ยวก็โดนผีเสือเข้าสิงหรอก
โอ้แค่นี้นายกลัวเหรอดู นี่ดูฉันนี่ ขี่เสือนี่เห็นไหมโอ้ไปเลยเจ้าเสือไปเลยไปเลยลูกพ่อไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ยปอเป็กเป็นไรอ่ะ เฮ้ย ปอเป็ก นั่นนายใช่ไหมอ่ะ เฮ้ยไม่อยู่แล้วเว้ย เฮ้ยหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ย
อย่ามองต่อข้างล่างสิ
เฮ้ยหยุดได้เสือ
แกเป็นใครอ่ะ
จับฉันมาทำไม
แกต้องการอะไร
ฉันคือมนุษย์ต่างดาวเฮ้ย ฉันน่ะคือวิญญาณเสือสมิงที่อยู่ในรูปปั้นนั้นยังไงเล่า
ส่วนฉันน่ะคือลูกนายพรานเก่าเว้ย วิชาทั้งหมดน่ะมันสืบทอดมาให้ฉันแล้ว เฮ้ย รับได้อย่างนั้นเหรอต้องโดนอีก
เฮ้ย พอได้แล้ว
ก็ฉันจะช่วยนายยังไงล่ะ
ช่วยบ้าอะไรแล้วท้องฉันพุนหมดแล้วเนี่ยเนี่ยก็อีกคนไม่รู้จะเก่งอะไรนักหนาเนี่ยโดนมั่งก็ได้นะ แล้วก็เตะหายเป็นเสือเลยอยากเป็นแมวหรือไงเนี่ยโอ้โห
พวกนายเล่นอะไรกันนะ ขอฉันเล่นด้วยคนได้ไหมพวกนายอ่ะ
เอ้านายก็ไปซื้อเอามาเองสิ
อ่าก็ได้ก็ได้ ทำไมใจร้ายกับเรานักนะ เฮ้ย นี่มันหน้ากากอะไรอะ
ฉันจะช่วยให้นายแก้แค้นเพื่อนของนาย
ก็ได้ก็ได้
โอ้ย
นี่ ของฉันน่ะมีสปิเกอร์แมนสองตัว
เฮ้ยแค่นี้ทำเป็นคุยเนี่ยของฉันเนี่ย Skibidi รถลากแล้วก็ Cameraman นี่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 เดินได้ด้วยนี่นี
เฮ้ย
่
เล่นแบบเนี้ยจะต่อสู้กันเหรอ นี่
เอ้ยจะเอาเหรอเอ้ยเอ้ยเอ้ย
นี
เอ้ยเสียง่ดังจังเลย
พวกนายเล่นอะไรกันนะ
เออเล่น Skibidi กับ Cameraman น่ะ
นี่ ขอฉันเล่นด้วยคนได้ไหมพวกนายอ่ะมีตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ย
เอ้านายก็ไปซื้อเอามาเองสิไม่ใช่มาขอเราเล่นแบบนี้
เออนะฉันก็อยากเล่นสักตัวฉันเป็นเพื่อนนายนะ
เฮ้ยแต่มันเป็นตัวปวดตัวปวดตัวปวดของฉันนะ
ตัวปวดเลยเหรอบอมบี้
อ่าก็ได้ก็ได้
มาบอกว่าเราเป็นเพื่อนใครเป็นเพื่อนกับมันน่ะ
เฮ้ยน็อตหน่อยนายอ่ะจะใจร้ายมากเกินไปแล้วนะนายเนี่ยเป็นแบบนี้ตลอดเลย
พวกนี้เนี่ยทำไมใจร้ายกับเรานักนะ เฮ้ย นี่มันหน้ากากอะไรอะ
หน้ากากผีทองคำยังไงล่ะ
เฮ้ยอะไรนะ นี่นายพูดกับฉันเหรอ
ฉันจะช่วยให้นายแก้แค้นเพื่อนของนาย
แต่แต่พวกนั้นเป็นเพื่อนฉันนะ
ถ้าให้ฉันสิงร่างฉันจะพานายไปตีไก่
อ่ะก็ได้ก็ได้
<laughs> เสร็จแน่ สิงร่าง
โอ้ย
เป็นยังไงล่ะไอ้พวกชอบแกล้งเพื่อน
เฮ้ยนี่มันตัวอะไรอะ
เฮ้ยนี่มันปอเป็กนี่
แกน่ะโดนอีกไหม
ไม่ไม่ไม่ไปกันเถอะบอมบี้
เฮ้ย
นี่นี่นายจะทำอะไรพวกเราอะปอเป็ก
ฉันน่ะก็จะส่งพวกแกน่ะไปลงนรกยังไงเล่า
เฮ้ยน็อตหน่อยนี่มันไม่ใช่ปอเป็กนี่นี่มันคือพลังปีศาจจากหน้ากากนั้นนี่
รู้แล้วสินะว่าเป็นพลังของฉัน ฉันน่ะได้สิงร่างเจ้าเด็กคนนี้แล้วเพราะพวกแกน่ะแกล้งเขาดีนักยังไงเราขี้หวงขี้แพงนักก็ต้องได้รับผลกรรม
เราอะต้องไปถอดหน้ากากออกนายไปสิน็อตหน่อย
แกนึกว่าแกจะปล่อยพลังเป็นคนเดียวเหรอ
แค่คันๆหรอกนะ
ฉันก็จะช่วยด้วยฉันจะทำให้เพื่อนเรากลับมา
มารวมพลังกันเถอะบอมบี้
เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ก็นายอ่ะโดนผีสิงยังไงล่ะปอเป็ก
ฉันขอโทษนะที่ไม่แบ่งของเล่นให้นายปอเป็กฉันเนี่ยเป็นเพื่อนที่แย่จริงๆเลย
แมนครับ
ต่อจากเนี้ยฉันจะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้ว
เข้าใจแล้วนั่นหน่อย ถึงสิ่งที่นายทำน่ะมันจะกระเลวกระลาดถึงจะเป็นคนที่นิสัยไม่ดี แต่ฉันน่ะ ก็ให้อภัยนายนะเอาไม่เป็นไรเพื่อน ไป เฮ้ยนี่ฉันจัดการได้แล้วนั่นหน่อย
เฮ้ยนายคิดว่านายเจ๋งหรือปอเป็ก
เออ
เฮ้ย หางตาเห็นอะไรแวบๆอ่ะเดี๋ยวฉันจะไปดูนะอ้นนายรออยู่ตรงนี้นะ
เฮ้ย ทำไมนายทิ้งฉันน่ะ
พวกแก มาเล่าเรื่องของฉัน ฉันเลยมาหายังไงล่ะ แกเสร็จแน่
เฮ้ยคนเอง
เฮ้ยปอเป็กเดี๋ยว
เฮ้ยเออเออเฮ้ย
วันนี้ เรามาเล่าเรื่องผี สนุกสนุกกันไหม
เล่าเรื่องผีสกิบิดี้ไหม ผีหัวชักโครกนะ
โอ้มันเก่าแล้วอะ เอาของที่มันใหม่ๆกว่านี้สิ
เอาอย่างนี้ฉันจะเล่าเรื่องผีแม่ป้าน็อตนะ
เฮ้ย ไอ้ที่ตัวมีปีกสีชมพูกับผมสีชมพูใช่ไหมน่ากลัวจัง
เฮ้ย แต่แค่หน้ามันน่ะก็น่ากลัวอยู่แล้วนะ
งั้นเปลี่ยนเรื่องก็ได้ งั้นเอาผี Huggy Wuggy ไหม
นี่บอมบี้ พ่อบอกหลายครั้งแล้วอย่าเล่าเรื่องผี Huggy Wuggy ไงลูกแค่เรียกชื่อมันนะ มันก็จะมาแล้ว
เอาก็หนูไม่มีเรื่องสนุกสนุกนอกจากเรื่องผี Huggy Wuggy นี่ครับพ่อ
เฮ้ย อย่าเล่าเด็ดขาดนะบอมบี้
ได้ครับหนูจะไม่เล่าอีก
พ่อไปนอนแล้ว หนูสองคนอะกลับบ้านได้แล้วนะ
มาฉันจะเล่าเรื่องผี Huggy Wuggy นะตอนที่สวนสนุกเปิดนะ มันไม่ค่อยมีใครสนใจมันเป็นตัวที่แทนที่จะน่ารัก แต่มันดูน่ากลัวแล้วสวนสนุกนี้ก็เริ่มซบเซาลงคนเข้าน้อยขึ้น เพราะมีข่าวประหลาดออกมาว่ามีเด็กหายตัวไปทีละคน บางคนก็เล่าว่า เป็นฝีมือของผี Huggy Wuggy
เฮ้ย ทำไมถึงคิดแบบนั้นน่ะ
เพราะว่าสวนสนุกอ่ะปิดไป ตุ๊กตาตัวอื่นอ่ะเขาก็ออกไปด้วยแต่เหลือแต่ Huggy Wuggy เท่านั้น ที่เฝ้าสวนสนุกนั้นอยู่เพราะไม่มีใคร กล้าจับมันยังไงล่ะ
เฮ้ย น่ากลัวจริงๆด้วยมันจะมาจริงไหมเนี่ย
เฮ้ย เห็นอะไรไหมพวกนาย
อะไรไม่รู้อ่ะสีน้ำเงินน้ำเงินอ่ะหรือว่าจะเป็นเจ้าผี Huggy Wuggy
บอมบี้อย่าพูดฉันกลัว
กลางวันแสกๆอ่ะจะกลัวอะไร ปะเดี๋ยวพาไปดู เฮ้ย หางตาเห็นอะไรแวบๆอ่ะเดี๋ยวฉันจะไปดูนะอ้นนายรออยู่ตรงนี้นะ
เฮ้ย ทำไมนายทิ้งฉันอ่ะ
เฮ้ยถ้าเป็น Huggy Wuggy จริงอ่ะเดี๋ยวนายจะวิ่งตามไม่ทัน
ก็ได้ก็ได้
พวกแก มาเล่าเรื่องของฉัน ฉันเลยมาหายังไงล่ะแกเสร็จแน่ไอชุดสีเหลือง
เมื่อกี้เห็นอยู่แถวนี้นะเฮ้ย เราจะแยกกันไหมบอมบี้
เฮ้ยแยกได้ไงล่ะ เดี๋ยวก็โดนจัดการหรอก
เฮ้ยโอนเอ็น
เฮ้ยปุ๊กเป๊กเดี๋ยว
เฮ้ยโอนเอ็นนายเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ยเจ้าฮักกี้วักกี้แกทำอะไรเพื่อนฉัน เฮ้ย
ฉันฮักกี้วักกี้
เจ้าฮักกี้วักกี้
จะจัดการแก
ฉันจะสยบตำนานของแกเองเฮ้ยเออเออ เสร็จฉันวาระสุดท้ายของแกมาถึงแล้วเฮ้ย
มีแค่นี้เหรอ ของจริงต้องแบบนี้
หลายนักนะเจ้าฮักกี้วักกี้
อยู่ดีๆก็หาเรื่องเจ็บตูด
เฮ้ยเจ้าฮักกี้วักกี้ เฮ้ยโอเดน เฮ้ยปอเบก แกฆ่าเพื่อนฉันทั้งสองคนเลยเหรอ
แกเสร็จแน่
ฉันนี่แหละจะสยบตำนานของแกเอง
นั่นไงบอมบี้ตัวหนึ่ง
บรรยากาศดีจังเลย
บอมบี้เก่งมาก
นายถึงขั้นกรี๊ดออกมาเลยเหรอเดี๋ยวนายก็ชอบฉันหรอก
บ้าเหรอถ้าฉันชอบนาย ฉันยอมไว้ผมยาวและย้อมผมสีทองเลยอะ โอ้ยบอมบี้
น็อตหน่อยเห็นอะไรไหม ดาบที่ฉันซื้อมาใหม่น่ะ จากเรื่องมาสค์ไรเดอร์เซเบอร์เลยนะเว้ย
ก็เท่อยู่หรอก แต่มันน่ะจะปกป้องนายจากสกิบิดี้ได้หรือเปล่าเนี่ย
ลองให้สกิบิดี้มาสักสิบตัว เดี๋ยวฉันน่ะจะปราบพวกมันให้ดู
งั้นเดี๋ยวฉันน่ะจะพาไปหาสกิบิดี้กัน ตามฉันมา นั่นไงบอมบี้ตัวหนึ่ง
บรรยากาศดีจังเลย
ฉันจัดการเอง
บอมบี้เก่งมาก
<laughs> เป็นยังไงล่ะน็อตหน่อย ดาบเซเคนซอสไดเวอร์ของฉัน นายถึงขั้นกรี๊ดออกมาเลยเหรอ เดี๋ยวนายก็ชอบฉันหรอก ชอบในความเท่ของฉัน
บ้าเหรอ ถ้าฉันชอบนายฉันยอมไว้ผมยาวและย้อมผมสีทองเลยอะไร้สาระว่ะ เอ้า Skibidi มาแล้วนั่นสามตัวไปจัดการมันเร็ว โอ้ยบอมบี้ทำไมเท่และเก่งขนาดนี้เนี่ย
<laughs> Skibidi จะมาสักกี่ตัว ฉันก็จัดการมันได้
เร้าใจจริงๆเลย เห็นไหมเนี่ยอะไร ว้าว
ดีดีดี
บอมบี้ นี่แหละผลของการลบหลู่ Skibidi โดน Skibidi จัดการเลยเห็นไหม
เออหรือแกอยากโดนอีกคนนะฮะ
ไม่เกี่ยวกับฉันนะ
พวกเฮา เด็กหน้าแก่เท่ากว่าแม่ ของพวกเจ้า เท่าไร จนว่าเขา คิดว่าเฮาอายุสามสิบ คิดว่าเฮาอายุสามสิบ